สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับเซอร์ไพรส์นะครับ เซอร์ไพรส์ยังไงก็คือ มาเอาหญ้าให้งัวครับ งัวก็ดัน หายครับงัวเสียนะครับ <laughs> คอกเปิดไว้ไหมงัวก็เสีย ก็จะหากันบุญอยู่นะครับ ก็ย่างหาได้สักครับสักพักครับเห็นอยู่ไกลๆว่าว่าแมนนะ ผมมั่นใจเลย งัวรุดนะครับงัวเสียนะครับของงัวกระโดนนะนะ เอ้ยใจเนาะเดี๋ยวนะครับ พูน ว่าแมนอยู่ไกล อู้นึงบ่ โอเคครับเดี๋ยวยายเบิ่งว่าแมนหรือเปล่ากระแมนก็ ช่วยครับผม เป็นคอนเทนต์มา <laughs> สร้างคอนเทนต์เรื่อยๆไม่ได้ตั้งใจสร้างคอนเทนต์นะครับงัวเสียจริงๆครับมันนี่ งัวเสียจริงครับงัวหายงัวหายจริงๆครับ บันไลแล้วนะ เดี๋ยวยายเบิ่งครับว่ามันแมนหรือเปล่าในบ่แน่ใจนะครับผมไปเห็นไหมนนนน ผมว่าใช่นั่นน่ะสี่ตัวนะ ใช่นะเว้ย ใช่หรือเปล่า นะครับเป็นไหม เดี๋ยวผมซูมเบิ่งนะครับผมผมว่าแม่นแล้วนั่น เออ นั่นครับเห็นแล้วแล้ว มารวมตัวกับงัว พี่น้องครับ โอ้ยมาจากจังได มาจากจังไดล่ะฮะ มาจากจังได คุณมาได้ไง นั่นนั่น เดี๋ยวนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ ครบครบ โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยมาจะเสียเนาะโอ้ย นี่เนี่ย มึงเด้อ <laughs> สร้างหายปะ โอ้ย นะครับ ว่าจะงัวเสียเนาะ หลุดมาได้จังไหน เออ ไปไปเห็นแล้วครับผม นั่น นี่นะครับเราก็เจอวัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอดีเอิญมันมาอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ที่คอกข้างๆครับรุ้นออกมาทำไมวะ <laughs> โอ้ ครับ หนึ่งสองสามสี่ ตัวใหญ่ตัวเรามาอยู่ข้างนอกก็เลย นี่ครับงัวของเราก็สี่ตัวนี่ครับ หัวน้อยๆละ กระโดนน้อยนะครับ เอ้ามันจะมาขืนโคกมันข้างนอกขอกได้ไหม อืม ไอ้ท้องยังอีกตัวนี้เนี่ย
ฮะ
ท้องยัง
หมดแล้ว
ท้องท้องไม่ถึงหมดยังไง ไม่ท้องแล้ว <laughs> ท้องอยู่ใช่ไหม
ก็ได้ก็ได้เดือนกว่าๆนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าเติกไม่หอมไม่แหมเลย ไม่พ้น
อ๋อ
ได้ถ่ายคลิปลงอยู่นี่
เห็นอยู่ ก็นางเฝ้าง่วงครับเดี๋ยวค่อยเอาเข้าคอกนะครับ
เน่า
เออ
เอากิน เอากินใหญ่
ไม่ไม่น่าเชื่ออยู่ดีก็มีคอนเทนต์ซะงั้นงัวหาย มีเรื่องให้ถ่ายคลิปจนได้งัวเสียว่ะจ้ะ
งามปานนี้แล้วเนาะเขาอบผิวอย่างดี
เออ อยู่ดีก็มีคอนเทนต์ให้ถ่ายคลิปเนาะ วัวหาย ล้อมคอก <laughs> ล้อมแล้วแต่ไม่อยู่ ต้องมาได้ไงโอ้ เอ้ยนี่ครับพวกเราสี่ตัวเนอะ ตอนเป็นของเพิ่นนะครับ นี่หัวหน่อยกระโดนสี่ตัวนะครับ กระโดนสามไทยกลางหนึ่งนะครับ นี่กระโดนสองตัวเอ้าขึ้นกันเองนะตัวผู้ก็ตัวผู้ใส่กันแล้ววะเนี่ยเออ <laughs> เงินไหลเอาด่าเขาเลยวะ
ในกายยังพอสู้ได้นะในใจหนูในอย่างนี้
บุยคารม
ไปไปส่งทางสองตัวเลย ไปไปเร็ว พาเขาไปเร็ว นั่งนั่งนะ
ยางยางยาง
เราไปเปิดข้อขากันเลยไป
อืม
ตัวสีไร
เออบอกกับรัดมันนี่ละรัดมันก็มาทั้งนี้ละ ไปหอดเปิดบทยากดอกไปหอดก็เปิดเท่าเดียว
นั่งนั่งนั่ง
นะครับ
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มันมันคนยังอยู่เนี่ย ฮะนี่
ไปเข้าไปเข้าไป โอ้ยเห็นจนไหน
เอาครับ
เข้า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 
ไปไป มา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  เหมือนกันดิ
คราวนี้ไอ้
ไอ้เตอร์เขา
นาแหลม เข้าไปเลยเข้าเลย
แชร์เลยไปเนี่ย
เข้าเลยเออ
ไป
เข้าไปนาแหลม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบสิ้นภารกิจนะครับสำหรับไป ตามวัวนะครับ เข้ามาคอกนะครับก็เรียบร้อยครับด้านหลังนะครับผม กับผมมีอย่างไรครับงัวเสียก็เลยไปนำหางัวครับ เอาของมาคอกแค่นั้นเองครับผม ยังไงถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้เพราะผมคิดว่าไม่น่าจะมีประโยชน์ ไม่น่าจะมีประโยชน์ สำหรับคนที่มาอยู่มาเข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดตามกดกดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมจะนำเสนอหญ้านะครับทีละ สายพันธุ์ ทีละสายพันธุ์นะครับทีละคลิปทีละคลิปไปนะครับผมนะครับ โอเคครับนี่แหละบาย